5 วิธีที่ป้องกันน้องสาวเป็นเชื้อราค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือทำความสะอาดให้ดีนะคะ ก็ทำความสะอาดภายนอกนะคะ แล้วก็ใช้แค่ตัวน้ำเปล่านะคะทำความสะอาดก็เพียงพอค่ะทำความสะอาดตรงบริเวณซอกหลืบนะคะที่มีนะคะ เพราะว่าตรงนั้นนะคะมันเป็นจุดที่ทำให้เกิดการหมักหมมได้ง่ายค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือใส่กางเกงในนะคะ ที่ระบายอากาศได้ดีค่ะ ไม่อับชื้นระหว่างวัน ข้อที่3ค่ะ เวลาที่เราเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็ต้องรีบซับให้แห้งนะคะ ไม่ทำให้เกิดการอับชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวปัสสาวะของเรานะคะ ติดบริเวณน้องสาวของเราไปตลอดวันค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่ทานยาปฏิชีวนะโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ ในกรณีที่คนไข้นะคะ มีภาวะที่ต้องกินยาปฏิชีวนะค่ะ หมอก็แนะนำให้ทานให้ครบตามกำหนดนะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าไม่จำเป็นนะคะที่ต้องทานค่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องทานค่ะ เพราะว่านอกจากที่ตัวยาปฏิชีวนะนะคะ จะไปฆ่าแบคทีเรียบริเวณที่เราต้องการให้มันฆ่าแล้วนะคะ มันก็ยังไปทำการทำลายแบคทีเรียบริเวณช่องคลอดของเรานะคะ ซึ่งทำให้แบคทีเรียชนิดดีเนี่ยตายลงนะคะ แล้วก็แบคทีเรียชนิดที่ไม่ดีค่ะ มันมีการเติบโตมากขึ้นนะคะทำให้เกิดตกขาวผิดปกตินะคะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อบริเวณน้องสาวของเราได้ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ก็คือไม่ใส่แผ่นอนามัยโดยไม่จำเป็นนะคะ ซึ่งแผ่นอนามัยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีเขาเรียกว่าเป็นตกขาวที่ออกมานะคะ หรือว่ามีเขาเรียกว่าประจำเดือนนะคะ ในวันหลังๆนะคะ วันท้ายๆที่ออกมานิดๆหน่อยๆนะคะ เราสามารถที่จะใส่แผ่นอนามัยได้ค่ะ แต่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ทุกประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ไม่ควรทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าการที่เราใส่แผ่นอนามัยไว้นานนะคะ ก็จะทำให้มีการอับชื้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อในช่องคลอดเราได้ค่ะ